จ้า thank you จ้าจ้า สวัสดีค่ะน้องหญิง น้องหญิงอยู่ไหนไม่รู้อู้น้องหญิงจะมาเที่ยวงานนะคะไม่ใช่เที่ยวงานสิจะมาโลตัสอุดรนะคะนี่นี่ก็เห็นไหมเห็นบ่ป้ายปากลายสันนึงแม่ มันเลิศค่ะ โลตัสโลตัสก็เพิ่มเอ่อ community mall ใหม่นะคะ ดูซิมีอะไรบ้าง เข้าจอดรถในอาคารเห็นไหม เขาเปิดแปดโมงปิดสี่ทุ่มค่ะ โลตัสใหม่นะโลตัส community mall มาใหม่นะคะ นี่ดูซิมีอะไรมาบ้าง เก้าสิบเก้ามี ทู ดี ไอ วาย เอ เอส ในละอาหาร ดูร้านอาหารสิ มีอะไรน่ากินบ้าง เอ้ยจะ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 เอา ไม่เห็นมีสักลูกสุกี้สเกอร์เลย ไม่เห็นมีสุกงสุกี้เลย ห้ามสูงสองเมตรสิบนะคะ เราก็ต้องไปค่ะอืม ตรงไปที่จอดรถข้างล่างตรงนี้ก็มี เลือกเอาเลยที่จอดรถมาใหม่ค่ะ น้องหญิงไม่พลาดนะคะที่จะมาหาที่จอดรถสำหรับน้องหญิงนะคะ อืม โลตัสใหญ่มาก ก็เห็ดใหม่แม่ โลตัสอุดรทางแยกหนองคายนะคะ เขาทำใหม่เขาทำใหม่ ทางขึ้นที่จอดรถนะคะให้ไปจอดอาคารสูงค่ะจังยังลงมาเอาค่ะ อันนี้หลังรถนะคะ อืมทางนี้เหรอ อ๋อขึ้นทางนี้อันนี้ทางลง ขึ้นทางนี้จ้า สองร้อยสิบเมตร แล้วเราสูงอู้ ตื่นเต้นมากเลย ห้างเปิดใหม่เอ renovate เขาเรียก renovate อันนี้ทำให้ที่จอดรถนะคะ เต็มค่ะเขาบอกว่าเต็มขึ้นไปอีกนะคะชั้นนี้เต็มค่ะ อันนี้ขึ้นอันนี้ลงนะคะ วนเวียนอยู่ตรงนี้นะคะ อืม แล้วลงยังไงไม่รู้นะมีลิฟต์หรือเปล่าไม่รู้นะ หรือลงบันไดนะคะอันนี้ก็บอทราบค่ะ พึ่งเข้ามาครั้งแรกนะคะ โลตัส ว่างว่างโอ้โหมันก็ว่างสิแม่ นี่ไงว่างหรือใช่ลงตรงไหนลงยังไง ดูสิเขามีลิฟต์ให้ลงไหม ทางลงบันได บ้า จะสั่งเลย ก็มีลิฟต์นั้นหรือเปล่าไม่รู้ อ๋อศูนย์การค้าอันนี้ชั้นสองนะคะ โอ้ลงบันไดจริงๆด้วยแม่ อ๋อมีลิฟต์มีลิฟต์ได้อยู่ นะคะ แล้วก็หามึงจอดลงจอดรถเลิศๆค่ะ เดี๋ยวลงมาได้กระไดมันสองสันหนึ่ง ไม่ต้องขึ้นไปลิฟต์ก็ได้นะคะ บันไดก็ได้ เดี๋ยวพาไปชมห้างกัน มันจะมีให้ขึ้นลิฟต์ค่ะ ลงลิฟต์ได้ชั้นสอง แต่เราเดินขึ้นบันไดก็ได้ค่ะ เพราะมันบ่สูงบันไดนะคะ นี่ ลงบันไดก็ได้นะคะ เราอยู่ชั้นสองนะคะ แล้วก็เดินลงไปค่ะ กดลิฟต์เพิ่ม เราไม่ต้องลง ตรงนี้ก็ได้ อันนี้ผักกระเสียเป็นหม่องขายของขายของหลายอยู่ด้วยค่ะ เออ ก็ทำใหม่สุดเลิศอยู่นะ ก็ทำหลายอย่าง ก็ถือว่าโอเคนะคะ อู้ส่วนเล็กน้อยส่วนเล็กเรียนหลาย เขาทำใหม่หลายอย่างนะนี่ ห้องน้ำก็ จะบอกว่าด้านนี้นะคะ ก็จะเป็น หม่องเฮ็ดกินข้าวเพิ่นนะคะนี่ เขาก็ใหญ่ๆมาก ทำหลายอย่างนะคะ เออ อันนี้ อันนี้อะไรไม่รู้ อ๋อ นี่เป็นกระจกเหรอ อุ้ยที่นั่งค่อยย่อยอยากไปข้างนอกนะคะ เลิศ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  ถือว่าโอเคเลย อ๋อ อันนี้ก็ประตูนี้ก็ปิดแล้วก็สั่งทะลุกัน ชาชิชาบู ไปแล้วค่ะไปแล้ว ต่อค่ะต่อ เฮ้ยนี่ไงวสันต์ ดูสิ ครีมเคลิม เขาเสียแล้วค่ะไปซื้อรถ ที่เกิดเดินหลายรอบ รถเข็นนะคะ อันนี้คือเพิ่นเฮ็ดเพิ่มใหม่ค่ะประตูไปเฮ็ดทางออก เอ่อประตูไปเฮ็ดทางออกเป็นทางซ้ายมือนะคะเพื่อจะไปที่หม้องลานจอดรถค่ะ อันนี้บรรยากาศสวยดู โอ้ ใหญ่มากสุดลูกหูลูกตาค่ะอันนี้ทางออกนะคะ นี่อาคารจอดรถ นี่ก็ลานขายของหนึ่งสองสามสี่ห้าฝั่ง เราจะขึ้นชั้นสองกันนะขึ้นลิฟต์แล้วกันค่ะ ไม่เอาแล้ว ขี้เกียจเดิน
Elevator going up.
ชั้นไหนคะ
ขึ้นครับ หนึ่งขึ้น
อะไรนะ
หนึ่งขึ้น
นี่เหรอ
เออหนึ่งจุดครับครับครับถูกแล้ว
Elevator going up.
อ๋อ มันเป็นลิฟต์โดยสารพอเป็นลิฟต์โดยสารยังไงคนก็ต้องขึ้นลิฟต์อยู่แล้วพอมันมีของเข็นขึ้นเข้าใจแล้วค่ะ
Floor two.
ว้าวมีสามครึ่ง นี่ ฉันก็จะเจอรถดิฉันจอดตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ไหนดูดิบรรยากาศ ที่ไงเขาก็สร้างอยู่น่าจะหลายชั้นเหมือนกันนะนี่เนาะ โอเคไปแล้วค่ะ โลตัส